ครับทุกคนก็วันนี้ผมได้ทำการจับตู้คีบตุ๊กตามานะครับ ซึ่งได้มาประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะครับผมเอ่อมันเป็นของที่เอ่อเผลอจับมาโดยบังเอิญนะครับผม <laughs> เริ่มจากตัวนี้เลยนี่โพจิต้าเป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวที่อยากจะจับตัวใหญ่มานะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ไม่มีโพจิต้าอยากได้อ่ะ ไม่มีความสามารถในการจับจริงๆ ก็เลยจับตัวเล็กมานะครับผม เริ่มจากตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นก็ตามกันมาตู้สล็อตสองตู้นี่มาได้ไงไม่รู้ <laughs> มันขวางทางอยู่เลยต้องกดออกมาเฮ้ยเล่นได้วะลองดิเอ๊ะมันทำไมทำไมมัน เอ้ยเล่นได้ เอ้ย เล่นได้เนี่ยเดี๋ยวเลยมาครับ ต่อมาเป็นแมวกุ้งกิ่งนี่ครับ เป็นแมวส้มกุ้งกิ่งเฮ้ยน่ารัก มีไข่แมวด้วย <laughs> หนึ่งตัว แล้วก็แมวส้มกุ้งกิ่ง ตัวที่สองนะครับผม นี่ตัวที่สองนี่ตัวที่สองแมวส้มกุ้งกิ่ง ตัวที่สาม <laughs> เหมือนกันเลยเฮียแค่เป็นสี แมวส้มกุ้งกิ่ง ตัวที่สี่เอาหางหายด้วยหางตัวนี้ ทุกคนหางหาย แม่งเอ้ยตัวนี้หางหายแล้วก็หัวหลุดด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหหัวหลุดอีกโอ้โหตัวนี้แม่งไม่สมประกอบสักอย่างเอาตัวอื่นหางอยู่ครบนะเอามาเป็นแมวกุ้งกิ่งที่อยู่ในกล่องนี้เป็นแมวสามสีนะครับ มันก็เลยอยู่ในกล่องสวยนิดนึงนะครับผมโอ้ยอะไรวะเนี่ยอยากจะบอกราคาจังเลยสองสี่หกแปดแปดตัวนะครับ โดนไปเจ็ดร้อยยันเค <laughs> พอแล้วนะ ไม่กดแล้วนะ บางไต้หวันระวังอะไรดีอ่ะตู้กับตุ๊กตา